เนี่ย เป้าหมาย น่าจะไปซื้อกับข้าวแถวเนี้ยคิดว่านะไปเรื่อยๆเป็นหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นนะพี่นะเดี๋ยวนะที่
ค่ะ
454/2567 นะ
ค่ะ
หมายเลขคดีดำที่ออ่าง 743/2563 นะ
ค่ะ
คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 689/2564 นะ
ค่ะ
ลงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะ
ค่ะ
ด้วยนางสาวเอ
ค่ะ
พี่เนาะ ซึ่งต้องหาว่าลักกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นายจ้างนะ
ค่ะ
ที่ยอมรับนะ ก็คือ
ก็ เคยตอนนั้นเคยคุยกับเขาแล้วว่าค่ะของเขาแล้ว เคยคุยกับเขาแล้ว
ขโมย อะไร
ก็คือเหมือนกับประมาณว่า ไม่ได้ขโมยของค่ะแต่เหมือนกับประมาณว่าเรามีการทำบิลทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์เนาะ ครับที่มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้อยคำที่ให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีนะมีสิทธิ์พบทนายความหรือผู้ที่จะเป็นทนายความได้นะ
ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์ติดต่อญาติให้ทราบถึงการถูกจับกุมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถามหน่อยตามพฤติการแห่งคดีนะพี่ทำอะไร เรื่องเนี้ย
เรื่องนี้เหรอคะ อันนี้เราให้การในชั้นศาลได้ใช่ไหม
ได้
ได้ครับพี่ ครับครับผม
เดี๋ยวไปทำบันทึกจับกุมลงประจำวันเป็นหลักฐานที่โรงพักพื้นที่เสร็จแล้วผมไปส่งที่ศาลจังหวัดขอนแก่น